ช่วงแอบแทงข้างหลังสนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
อยากจะรู้เรื่องวิธีการเลี้ยงลูกของสองบ้านนี้เห็นบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่แบบตรงกันคือให้ลูกได้ลองทำมันทุกอย่างเลย
ด้วยวัยด้วยของเขาคือเราพร้อมที่จะให้เรียนรู้ในช่วงวัยเขาเราจะไม่มาแบบว่าหยุดนะห้ามนะนู่นนี่คือมันไม่ใช่วัยเขาต้องพร้อมอยู่กับธรรมชาติวัยเขาต้องพร้อมเรียนรู้เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ support ก็เต็มที่ลูก
ในยุคเนี้ย2022เนี่ยการเลี้ยงลูกมันต่างจากเมื่อก่อนไหมพี่
หนูเทียบกับตัวเองตอนเด็กๆเนาะหมายถึงว่าแม่เลี้ยงหนูมาอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าแบบเด็กรุ่นเนี้ยเราต้องมีเหตุและผลให้เขาไม่ใช่เป็นการสั่งอย่างเดียวว่าไม่ มันต้องมีไม่เพราะอะไรเพราะว่าเขามีความเป็นตัวเองสูงมากๆอย่างแบบอย่างพวกรุ่นหนูตอนเด็กๆก็ไม่
ไม่คือ
ก็บอกว่าไม่ก็คือไม่ มันก็จะเรื่องมันเงียบแล้วอ่ะ
ก็จะนั่งละ
เออ
แต่จริงๆแล้วสำหรับกายคิดว่าไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่เราควรให้เหตุผล กับเขาคืออย่างกายโตมาพ่อแม่ก็เลี้ยงด้วย การให้เหตุผลไม่ใช่แบบอันนี้ห้ามทำนะบอกทำไมล่ะบอกก็ห้ามก็แค่บอกว่าห้ามก็ห้ามแล้วมันไม่ค่อย work อ่ะ
ในใจเราก็จะไม่จบ
ในใจเราก็
จะมีคำถามว่าทำไมวะ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปลองพอไปลองสมมตินั่นเป็นสิ่งที่ไม่อันตรายมันก็โชคดีไปแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีหรืออันตรายหรือว่าแบบเลยเถิดได้ก็อาจจะซวยไปเลยก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราให้เหตุผลเขาให้เขาเข้าใจว่าทำไมมันได้หรือมันไม่ได้และถ้ามันได้มันได้ตอนไหนได้กับใครอะไรยังไงคราวนี้ผมว่ามันจะเป็น open relationship ที่เราสามารถคุยกันได้พ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้
พ่อแม่รุ่นใหม่
รุ่นใหม่
อย่างของพี่เปิ้ลเนี่ยโชคดีหรือเปล่าไม่รู้นะคือเราอยู่คนเดียวมาตั้งแต่อายุ14ไม่มีพ่อแม่มาไม่มีผู้ปกครองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราก็เลยไม่เคยมีใครมาห้ามไงว่าอย่าทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้พอมาวันนี้เรามีลูกอะบางทีจูนห้ามลูกอะเรายังสงสัยเลยเฮ้ยทำไมต้องห้ามกันด้วยวะ
เพราะเราไม่เคยถูกห้ามไง
เราไม่เคยถูกห้ามไงแล้วจูนบอกพี่เปิ้ลน่ะห้ามลูกสิไปเคลียร์ลูกไง
เราห้ามทำไม
เอ๊ะทำไมต้องห้ามวะเขาต้องได้ทำสิ
ไม่
เขาต้องได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ
รู้ไอ้อย่างเงี้ยได้ทำไปแต่ว่าไอ้บางอย่างอ่ะเดี๋ยววิ่งเล่นตรงเนี้ยเดี๋ยวแก้วตรงเนี้ยจะต้องตก
เรารู้เลย
จะต้องแตกแล้วไม่ห้ามหรือไม่เอามือเก็บแล้วก็ต้องเก็บสิหรือห้ามสิแล้วก็แตกจริงๆ
ไม่แล้วคนทำแตกคือพี่เปิ้ล
ทำไมเราไม่ห้ามผัวล่ะ
จูนบอกว่า
เราอะต้องห้าม
ไม่ใช่มันคือกุศโลบาย
อ๋อกุศโลบาย
จูนเขาบอกพี่เปิ้ลอะห้ามสิเรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวแก้วมันจะแตกใช่ไหม
อ๋อเรารู้อยู่เลยเราทำใจไปเลยว่า
พี่เปิ้ลจะไม่บอกลูกว่าแก้วแตกแล้วเป็นไงพี่เปิ้ลพอลูกวิ่งปุ๊บพี่เปิ้ลเอามือเขี่ยแก้วเลยป้องปัง นี่เห็นไหมที่แม่เขาบอกว่าแก้วมันจะแตก
สุดยอดของคุณพ่อเลย ใครกวาดแก้วอันนั้นใครกวาด
แม่
นี่โอเคเลย
คุณสุดยอด
เรื่องจริงเรื่องจริง
แล้วพูดดูเท่อะแต่ว่าคนเก็บอะ
ไม่แล้วหนูจะบอก
แล้วก็ให้ลูกแบบว่าเกลียดเรา
ใช่แม่เนี่ยแหละ
นี่
เฮ้ยไปกินเหล้า
เนี่ยจริงๆนะ
ข้างเนี่ยเข้าใจ
พ่อจะเป็นแบบนี้พ่อจะทำเหมือนไม่มีอะไร
แล้วดูพ่อเป็นฮีโร่สำหรับลูก
ใช่
แม่ก็ต้องเก็บแก้ว
เอาอันนี้พี่โอ๋ก็เข้าใจเราเอาไป
แล้วก็มี3คน
เฮ้ยผมเข้าใจพวกผู้ชายพี่เฮ้ยผมเข้าใจพวกผู้ชาย
ใช่ใช่ใช่ตอนอยู่กับลูกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พอนี่เลยทุ่มแก้ชง
แล้วเวลาอยู่กับผัวน่ะทำ
อยู่กับผัวก็ทุ่มผัวชงอะไรอ่ะ
ไม่อย่างของพี่เปิ้ลเนี่ยอย่างปั่นจักรยานจะสอนให้ลูกปั่นจักรยานครั้งแรกเนี่ยพี่เปิ้ลเล็งไว้แล้วว่าจูดบอกโอ้ยเดี๋ยวลูกล้มเดี๋ยวลูกนี้ ยังไงลูกก็ต้องล้ม แต่ล้มตรงไหนล่ะที่เขาจะปลอดภัยที่สุด มันมีพุ่มหญ้า
คิดไว้
ต้นไม้อยู่
ต้นไม้
พี่จะบอกแล้วพี่ถีบ
ถูก
ส่งไปที่นั่นเลย
ไปดูในคลิปเลยพี่เปิ้ลอย่างนี้เลยเล็งลูกระวังนะถ้าลูกคงตัวไม่ดีมันจะชนต้นไม้พี่เปิ้ล
พุ่งเข้าต้นไม้ไปเลย
พุ่งเข้าไปในต้นไม้เลย
ก็ล้มอยู่ดี
เห็นไหมถ้าลูกต้องทรงตัวอย่างนี้ไม่งั้นเนี่ยคือล้มในพุ่มไม้ที่เราเตรียมไว้ให้มันยังเจ็บน้อยกว่าไปแว้นบนถนน แล้วไล่ยิงกับตำรวจหนีค้ายาเสพติด
อะไรเรา
กันใหญ่ละ
กำกับหนังต้นชีนไง
ไม่คือถ้าเราปลูกฝังเขาวันนี้
ให้เขาวิ่งหนีตำรวจนะ
อะไรที่มันไม่ดีกฎระเบียบโตขึ้นไปมันจะค่อยๆขยายใหญ่มากและเป็นปัญหาของประเทศชาติ
หล่ออีกแล้ว
หล่ออีกแล้วเขาสามารถมีแบบเริ่มต้นไม่สวยจบสวยตลอดคนนี้
แล้วลูกก็ปลาบปลื้มนะพี่พ่อ
พอเป็นฮีโร่ แล้วอย่างพี่จูนพี่ฮารุมีการแชร์กันไหมแบบว่าเนี่ยสามีบ้านเธอเป็นยังไงสามีบ้านฉันเป็นยังไง
อย่าใช้คำว่าแชร์ใช้คำว่าเมาส์ดีกว่า
เมาส์ใช้คำว่าเมาส์เหมือนว่าแชร์ประสบการณ์ในบ้านหรือบ้านนี้มีว่าบอกว่าเฮ้ยจูนเป็นอย่างนี้ว่าเฮ้ยฮารุเป็นอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยมีการเมาส์
ไม่นะเวลาเราอยู่ด้วยกันก็คือตรงๆเวลาเราอยู่คือสังสรรค์แลกเปลี่ยนประสบการณ์แต่เราไม่ได้มาเมาส์กันเฮ้ยบ้านไม่
ไม่อ่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เจอทุกครั้งเลยเวลาเจอครอบครัวเนี้ย
ยังไงพี่
กายอ่ะ
ทำไมฮะ
เจอทุกครั้งกายจะชอบขอบคุณ
หรอ
เดี๋ยวได้กายงงอยู่
ชอบขอบคุณ
เขาอยากขอไม่รู้เขาอยากขอเงินเราหรือเปล่า
ไม่ชอบขอบคุณขอบคุณเล่นคุณนู่นคุณนี่สักพักหนึ่งเอาแล้วพี่เปิ้ลขอบคุณมากนะ
โอ้ยซึ้ง
ตอนนั้นถึงจุดแล้วไงพี่ถึงจุดแล้ว
จำไม่ได้
ถึงจุดแล้วไง
จำไม่ได้
เฮ้ยพี่ขอบคุณนะผมรักพี่
ชอบขอบคุณ
ขอบคุณนะขอบคุณนะพี่ฝากเติมโซดา ฝากเติมโซดา
ขอบคุณที่ใช้ตังค์ใช้พี่ตังค์น้ำแข็ง
ขอบคุณบ่อย
ขอบคุณบ่อยทำไมอันดับหน่อยทำไมจิตใต้สำนึกเราต้องขอบคุณผู้ชายคนนี้บ่อย
คืออาจจะเป็นคนที่ ผมไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยกับไอ้เรื่องคำว่าขอโทษหรือขอบคุณ
ครับ
ผมคิดว่าคนเราเนี่ยมันมีเรื่องให้ขอโทษกันทุกวันแล้วมันมีเรื่องให้ขอบคุณกันทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็พออยู่ด้วยกันมีอะไรนิดๆหน่อยๆก็เฮ้ยขอบคุณมากพี่อะไรมันบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบสำหรับผมมันจะไม่ได้แบบโอ้โหพยายามตั้งใจบอกเขาหรืออะไรหรอกก็แค่พูดไปแต่ว่าคนรับอาจจะได้รับ
คนฟังมันก็
รู้สึก
ชื่นใจ
ตั้งแต่พี่เปิ้ลกับแม่จูนเข้ามาหนูแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่า พูดจริงๆว่ามันแบบหนูมีได้วันนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะครอบครัวนี้พูดได้เต็มปากมันคือแบบพูดจริงๆอันนี้
เรื่องจริง
อันนี้ไม่ fake เลย
ครอบครัวเปิ้ลจูนจะมาทวงทุกอย่างคือ
report คน report ช่องไกฮารุไกฮารุ
report มา report กลับเลยนะ
อย่าชมกันออกทีวีอย่างนี้
พอรับหลัง
พี่ขอเปลี่ยนเป็นค่าที่ปรึกษา
ไหนๆก็ไหนๆลูกพี่ต้องไปอยู่อังกฤษแล้ว
นึกว่ามัน
มาทั้งหมดต้องการสิ่งนี้
นึกว่ามันจะทอนให้เราสักล้านสองล้าน
วันนี้ก็ขอบคุณมากแขกเซอร์ไพรส์ขอบคุณพี่เปิ้ลแล้วก็น้องจูนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
และสำหรับเจ้าของบ้านเดี๋ยวเรามีของมามอบให้ด้วยอ่ะไปเดี๋ยวเชิญด้านล่างครับ
และแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าของบ้านครอบครัวสุขสันต์ที่มีบ้านหลังใหญ่และก็ห้องเยอะขนาดนี้เรามีของขวัญมามอบให้ด้วยเชิญด้านนี้นี่
เลยค่ะ Air Carrier Color Smart นะคะรุ่นนี้ออกแบบร่วมกับ L Decor ค่ะมีหน้ากากผ้าให้เลือกได้ถึง3สไตล์เลยวันนี้นะคะเราเลยจัดโทนสีสดใสมามอบให้กับครอบครัวสุขสันต์ค่ะเด็กๆอยู่ด้วยกันเนี่ยเนาะจะได้แบบว่าโอ้โหดูสุขสันต์สดใส ดีไซน์เก๋นะคะเหมือนยกปารีสมาไว้ในบ้านเลยค่ะ
แถมใช้งานสะดวกมากเวลาอยู่ข้างนอกก่อนกลับเข้าบ้านใช่ไหมอากาศร้อนๆเราสามารถสั่งเปิดแอร์ผ่านแอปมือถือจากนอกบ้านได้กลับเข้ามาปุ๊บบ้านเย็นฉ่ำสบายเลยมอบให้กายกับฮารุไปเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวยสวยจริง
เวลาหมดแล้วนะต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยที่เปิดบ้านแสนล้านให้เราขอบคุณนะคะ ทั้งกายทั้งฮารุลูกๆด้วย
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมะตูมด้วยนะครับ
ยินดีครับผม
โอ้ยไม่มาใหม่เนาะ
มาใหม่
มาแทนคุณแม่
คุณมดดำสอบผิดอีกแล้วเหรอ
มาแทนคุณแม่
ได้เลยยินดีฮะ
ค่ะ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าบ่าย 2:15 นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ